สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพาไปรู้จักกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น นั่นคือกลุ่มเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อม ฟังชื่อแล้วบู๊น่าดูใช่ไหมคะ เพราะต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาสิ่งแวดล้อมหลายอย่างในโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ โอ้โห กลุ่มนี้นะทำกิจกรรมต่อเนื่องกันมายาวนานเลยนะคะ และเชื่อมั่นว่าเด็กๆที่มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ จะเป็นเด็กที่รับผิดชอบต่อตนเอง และสิ่งแวดล้อมต่อไปในอนาคตได้ติดตามค่ะ โรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูเป็นโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองนครขอนแก่นค่ะ ทุกเช้าก่อนเข้าเรียน สมาชิกสภานักเรียนจะเปิดเพลงประจำโรงเรียน
โรงเรียนเด่นพัฒนาการศึกษา ภูมิปัญญาล้ำค่ารักความเสรี สารสิ่งแวดล้อมพลังงานสร้างสรรค์นานปี
เพลงนี้เป็นเพลงสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่ของตนค่ะ
เรียนไทย ไบโอดีเซล พลังงานทางเลือกดีเด่น เน้นสามัคคี น้ำใจนักกีฬา
รักษาสิ่งแวดล้อม เก็บขยะ แยกขยะ ดูแลความสะอาดตามจุดต่างๆ ในโรงเรียนมีเด็กกลุ่มหนึ่งทำหน้าที่พิเศษที่สำคัญมาก พวกเขาเป็นนักรบสิ่งแวดล้อม ฟางและต้นเป็นนักรบสิ่งแวดล้อมมาหลายปีแล้ว ทำหน้าที่ไม่ว่างเว้นเลย เป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆเสมอมาค่ะ
ก็ตั้งแต่ 7:50 ครับ จนถึง 8 โมงครับ ตอนเก็บขยะเขาจะเปิดเพลงมาร์คโรงเรียนครับ ตอนเที่ยงเก็บตั้งแต่ เที่ยง 20 นะครับ จนถึงเที่ยง 25 ใช้เวลา 5 นาทีนะครับ
นอกจากเดินตรวจสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน นักรบสิ่งแวดล้อมยังมีภารกิจต่อเนื่องที่หน้าเสาธง
ต่อไปเป็นการรายงานสถานการณ์สิ่งแวดล้อมประจำวันอังคารโดยนักรบสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงานนักรบสิ่งแวดล้อม วันนี้จะมารายงานสถานการณ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะ ขอขอบคุณทุกๆบริเวณนะคะ ที่ช่วยกันเก็บขยะ การที่ไปรายงานหน้าเสาธงนะคะ ก็จะเป็นการ พูดสวัสดีแล้วก็ พูดบริเวณที่มีขยะค่ะ เราก็อยากจะให้ไม่มีคนทิ้งขยะเลย
โรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากเลยนะคะ นักเรียนทุกคนตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงป.6 ถูกปลูกฝังให้รู้จักความรับผิดชอบต่อสังคม แต่ละวันมีขยะเกิดขึ้นมากมายในโรงเรียน แต่ว่าเด็กๆช่วยกันจัดการปัญหาขยะได้อย่างน่าชื่นชมค่ะ นักรบสิ่งแวดล้อมมีภารกิจตลอดทั้งวันค่ะ เมื่อถึงเวลาพักเที่ยง ก็เป็นเวลานัดประชุมกันเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนักรบทุกคนนะคะที่มาเข้าร่วมประชุมในวันนี้ ทุกคนในที่ประชุมนี้จะต้องช่วยกันดูแลน้องนะคะ ให้น้องเก็บขยะในโรงเรียนของเราตามซอกพวกซอกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักรบแต่ละวันนะคะ ไปตรวจดูด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีขยะแล้ววางเวรเขาจะไม่เก็บกันในซอกมุมๆอะค่ะเขาจะไม่เห็นเราจะต้องไปช่วยดูแล้วเราก็ต้องช่วยเก็บมา
แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งครับ ห้องน้ำอยู่ข้างสวนเกษตร ห้องน้ำผู้หญิง
ห้องน้ำหญิง
ครับ มีคนอัจจาระแล้วไม่ลาดครับ อุจจาระแล้วไม่ลาดครับ เขาจะอ้วกแตกเวลาเขากินข้าว
ค่ะเราจะแก้ไขปัญหานี้ไงคะเรื่องอุจจาระไม่ราดมันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะคะ
คนที่พบเห็นให้ล้างช่วยกันค่ะ
ช่วยกันทำความสะอาด คนที่พบเห็นขอให้ตั้งใจล้างก่อน หลับตาล้างเอาล้างเบาๆ
ติดป้ายเตือนครับ
ติดป้ายเตือนว่ายังไงหรอคะ
ห้าม
อุจจาระแล้วให้ราดครับ
มีการแก้ไข ปัญหา
การประชุมวันนี้มีหลายเรื่องหลายปัญหาบางอย่างก็นึกไม่ถึงกันเลยนะคะ ช่วยกันระดมสมองเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ปกติโรงเรียนของเราแต่ละวันก็จะมีการประชุมนะครับ จะมีอยู่5ชุมนุมนะครับ ในการประชุมของชุมนุมแรกก็เป็นชุมนุมหัวหน้าห้องวันอังคาร ชุมนุมนักดนตรี วันพุธชุมนุมสภา วันพฤหัสชุมนุมหัวหน้าหมู่ลูกเสือ และส่วนวันศุกร์ก็เป็นของนักรบสิ่งแวดล้อมครับ
ประธานคะบางคนเขาก็เอาอะไรไปกินในห้องน้ำแล้วเขาก็ทิ้ง
ภารกิจรักษาสิ่งแวดล้อมของเหล่านักรบและเด็กๆในโรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูยังมีอีกมาก ช่วงหน้าตามไปดูกันต่อค่ะ
นักรบทุกคนสู้ไหม
ปริมาณขยะในโรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูจังหวัดขอนแก่นจำนวนมาก มาจากขนมขบเคี้ยวและเครื่องดื่มค่ะ ปัญหานี้แก้ไขได้โดยการแยกขยะ กลุ่มเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมคอยเป็นหูเป็นตาอีกแรงหนึ่งค่ะ
แต่ละสัปดาห์ก็จะมีอยู่3ถังกระดาษสีกระดาษขาวกับขวดพลาสติกครับถ้ามารวมๆกันแต่ละสัปดาห์ก็ขยะก็จะประมาณ เท่ากับตู้เย็น1ตู้แต่ถ้าทั้งเทอมนะครับก็ประมาณ1ศาลาเลยครับ
ก็จะมีนักรบสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่ช่วยกันคัดแยกขยะเก็บขยะแล้วก็จะมีน้องๆในโรงเรียนของเราค่ะช่วยกัน เก็บขยะในโรงเรียนแล้วก็จะมีธนาคารขยะของเราน้องๆก็จะนำขยะมาขายที่ธนาคารค่ะแล้วก็จะทำให้ขยะในโรงเรียนของเราไม่เกลื่อนกลาดค่ะ
ธนาคารขยะสามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสไปดูกันค่ะ
พลาสติกรวม8ขีด ตกแล้วเรียบร้อย รวม8ขีด 8ขีดนะปอไหนคะป2/3กระดาษขาว9ขีด ตกแรกที่ชื่อพานิดาปอไหน
พี่ต้นเจ้าต้องอย่ารีบทิ้งขยะ
พลาสติกรวมปอไหนคะ
ป.1ครับ
พลาสติกรวม7ขีด คนต่อไปค่ะได้8ขีด
กระดาษ
รอรับถังกะทิ
ลูมินัส ศิลโชติ
อันนี้ได้8ขีด
ปไหน
คะ กิติเมธป 4/1 ป 4/1กิติเมธป 4/1
เมื่อกี้อะไรนะพลาสติกรวม
พลาสติกรวมขายได้7ขีด ส่วนกระดาษขาวขายได้9ขีดค่ะ
แล้วก็มีกระดาษสีขายได้9ขีดค่ะ
รวมขวดพลาสติกทั้งหมด8ขีดครับ
กระดาษขาวขายได้7ขีดค่ะ
กระดาษสีขายได้7ขีดครับ
วันนี้เพื่อนๆนำขยะมาขายนะคะกระดาษขาว10กิโล2ขีดขวดพลาสติก5กิโลกระดาษสี9โล รวมเป็นทั้งหมด24กิโล2ขีดค่ะ ถ้าขยะครบเทอมแล้วก็จะนำมารวบรวมแล้วก็นำไปขายที่โรงเศษเหล็กค่ะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนของเราแล้วเงินที่คุณครูนำไปขายแล้วได้มาคุณครูก็จะแบ่งให้ อาจารย์ประจำชั้นแต่ละห้องค่ะเพื่อที่จะเอาเงินนั้นไปทำบุญผ้าป่าไปเก็บรวบรวมกันก็จะมีงานแต่ละงานที่เราจะต้องได้ช่วยทำบุญด้วยกันค่ะ
นอกจากขยะประเภทขวดพลาสติกกระดาษจะมีปริมาณมากแล้วยังมีขยะอีกประเภทหนึ่ง ที่ต้องเกิดขึ้นทุกวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือ กล่องนม หรือถุงนม ทุกวันหลังจากกิจกรรมทำสมาธิ เด็กๆจะได้ดื่มนมกันคนละ1กล่อง วันหนึ่งวันหนึ่งมีขยะถุงนมมากกว่า 300 ชิ้น
กระบี่อยู่ที่ใจไม่เคยหวั่นภารกิจสร้างสรรค์ไม่เคยกลัวเรื่องสิ่งแวดล้อมเรายิ่งชัวร์รวมตัวกันเพื่อโรงเรียนของเรา อยู่ที่มุมมองฉันลองคิดเปลี่ยนขยะที่วนเวียนก็เอามาคิดใหม่ รู้จักจัดการเพื่อให้บ้านเรามีความสดใส นักรบตัวน้อยเขาสนุกเปลี่ยนแปลงปัญหาเป็นความสุขเรื่องสิ่งแวดล้อมพร้อมจะบุกอาวุธคือรอยยิ้มและไอเดีย ประดิษฐ์ด้วยมุมมองประลองด้วยฝีมือสิ่งที่ถูกคนเมินก็เอามาใช้ใหม่มุ่งมั่นและฝ่าฟันเปลี่ยนโลกใบนี้นั้นให้สดใส
รู้หน้าที่มีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ เด็กๆต้องเติบโตอย่างมีคุณภาพแน่นอนค่ะ
ส่วนใหญ่ตามพื้นคนเห็นก็ไม่ค่อยชอบเก็บนะครับ ก็เห็นใครทิ้งก็บอกครับบอกเขาไม่ได้ยินก็เก็บเลยครับ พอคนทิ้งถุงขยะก็จะไม่เกลื่อนกลาดตามทางเดินโรงเรียนเราก็สะอาดขึ้นครับ
ค่ะหนูก็ภูมิใจค่ะที่หนูได้รับ สืบทอดจากพี่ๆ แล้วหนูก็ได้ขึ้นมาเป็นประธานนักรบสิ่งแวดล้อม ค่ะหนูก็จะช่วยสอนน้องๆ ให้ดูแลขยะทำให้โรงเรียนสะอาดมากขึ้นทำให้น้องๆรู้จักการ พรวนดินผืนป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้น้องๆช่วยกันดูแลสวนเกษตรของเราให้เหมือนเดิม ให้สวยขึ้นกว่าเดิมค่ะ
การสอนให้เด็กๆในวันนี้รู้จักรับผิดชอบร่วมกัน ช่วยกันดูแลโรงเรียนของตนเองให้น่าอยู่ เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่จะสร้างผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพและสามารถช่วยกันดูแลพัฒนาสังคมขนาดใหญ่ให้น่าอยู่ได้อย่างแน่นอนค่ะ ตัวอย่างกลุ่มเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อม บรรดาสมาชิกต่างๆ และบรรดานักเรียนในโรงเรียนทำให้เราได้รับรู้ว่าถ้าค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆแก้ปัญหา เด็กๆจะเติบโตด้วยความเข้าใจและก็ช่วยกันลงมือทำจากความรับผิดชอบในโรงเรียนก็จะเติบโตจนสามารถรับผิดชอบตัวเองสังคมเป็นเรื่องที่ใหญ่ต่อไปได้ในอนาคตค่ะ
รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
สวัสดีจ้าเด็กๆ ลูกหม่อนแสนอร่อย จะกลายเป็นรายได้ระหว่างเรียนได้ยังไง ไปดูกันจ้า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่น มีโครงงานอาชีพให้เด็กๆ ได้ทดลองทำระหว่างเรียนมากมาย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มอาชีพหม่อนไหม
ผลแบบนี้มันสิแซ่บค่ะ เบิ่งสีมันสิเป็นสีม่วงๆชมพูอะค่ะ ค่ะ ส่วนสีนี้มันสิเป็นสีแดงๆคล้ำๆมันสีส้มค่ะ มาแล้วจ้าลูกมอน
ผลหม่อนพันธุ์เชียงใหม่นำไปทำน้ำลูกหม่อน และแปรรูปเป็นไอศครีมลูกหม่อนจำหน่าย อร่อยและขายดีด้วย
อีกหนึ่งนะคะ
เมื่อขายได้แบ่งกำไรให้นักเรียน 70% เด็กๆ ก็จะนำมาฝากที่โรงเรียนธนาคาร
สำหรับการออมเงินก็คือออมเงินไว้เพื่ออนาคตออมไว้เทื่อละเล็กละน้อยค่ะ มื้อละบาท2บาทยามหนูบ่มีจั่งซี้ค่ะหนูก็สิได้ถอนมาใช้
หารายได้ระหว่างเรียน แถมยังรู้คุณค่าแห่งการออม พี่กุ๊กไก่ขอปรบมือให้น้องเฟิร์นและเพื่อนๆ เยี่ยมจริงๆ ลาไปก่อน สวัสดีจ้า
แล้วพบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้า มีอะไรติดต่อกันทาง Facebook นะคะ สวัสดีค่ะ